เฮ้ย เชี่ย ใครยิงวะ ในนั้น วู้เกือบตายครับ
Warning, watch out for collapsed sectors.
เชี่ยแตกแตกแตก <laughs> รอเปลี่ยนกระสุนแป๊บนึงดิเพื่อน แตก ไม่แตกวะ โอ้โหแตกเปล่าเพื่อน โอ้โห ลาก่อยครับ เฮ้ย เมื่อกี้มีคนขึ้นไม่ได้แล้ววะเราเห็นมันกระโดดสองทีนะครับ เฮ้ย เราต้องขึ้นไปให้ได้ โอ้ my god โอ้ my god <laughs> ขึ้นยังไงวะเนี่ย ใช้จะปวดหัวกับนายแล้วนะ Hyperscape Hyperscape โอเค โอเค เฮ้ยเดี๋ยวหรือว่าเราต้อง นี่ไงล่ะ เราขึ้นได้แล้ววะในที่สุด <laughs> เราก็ขึ้นมาสู่จุดสูงสุดของตัวเกม Hyperscape ได้นะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับตุ้มตามนะครับ กับช่อง LismF Gaming เนาะ วันนี้เนี่ยเราอยู่กับเกม Hyperscape นะครับ คือต้องบอกว่าเราเพิ่งโหลดมาเล่น สิ่งที่ต้องมีนะครับ ก็คือมีแค่ Ubi Link Ubisoft ไอ ดี Ubi Account แม่งเรียกว่าอะไรวะ ใช่เหอะ ตอนนี้เนี่ยเรากำลังเรียกเลือกตัวละครนะครับ เดี๋ยวดูสิว่าเอาใครดี เอาไอ้หน้าตีนี่แล้วกัน คือเกมเนี้ยเราเคยลองเล่น ไอ ดี ของน้องมาแล้วนะครับ รู้สึกว่าเออภาพแม่งเจ๋งดีว่ะ ให้อารมณ์คล้ายๆกับว่าเราอยู่ในเรื่องของ TRON อะอยู่ในหนัง TRON นึกออกปะ แล้วก็มันไม่ใช่เกมโดดร่มนะครับ คือเราจะมีกระสวยมาอันนึงเว้ย แล้วเราก็สามารถที่จะเลือกบินได้นะครับ เลือกบินไปลงจุดไหนอะไรแบบเนี้ย ซึ่งเราเลือกลงตรงไหนดีวะเนี่ย ไปลงตรงนั้นแล้วกัน อ่าใคร อันนี้คือสภาพบรรยากาศในเมืองนะครับ มันก็จะดูแบบ อวกาศหน่อยอะไรแบบนี้ มันเร่งความเร็วไม่ได้หรอวะ เฮ้ย ข้างล่างมีคนว่ะ ชิบหาย <laughs> โอ้ my god
One down.
ไอ้นี่คืออะไรวะเนี่ย อาวุธปะ ไม่ใช่ ที่โดด ให้กูโดดทำไม
Here we go. I can use this.
นี่บอกเลยว่าถ้าเจอคนนี่เรามีสิทธิ์แตก แตกก่อน
Armed.
ก็คือเราต้องเก็บอาวุธซ้ำๆเพื่อให้ ได้ปืนที่มันแรงขึ้นนะครับ แต่เอาจริงๆปะคือ ดูไม่ค่อยออกเลยว่าอาวุธอันไหนแม่งเป็นอันไหน
Warning! Sectors will soon be collapsing.
มีคนอยู่ทางขวาวะ ถ้าเข้าใจไม่ผิด ไม่ใช่ไม่เป็นเสียงอะไรวะเนี่ย เหมือนมีคนอยู่จริงนะ <laughs> อยู่ไหนวะเพื่อนเฮ้ย หรือว่ามันคือเสียงรองเท้าเราเองวะเนี่ย ชิบหาย เงียบมากครับ อืมเห็นแล้วว่า คนอะ
A sector has collapsed.
เอาปีนไม่ได้ด้วย โอเวนคืออะไรวะเนี่ย
The cooldown accelerator event is about to start.
เฮ้ยแตก แตกหนึ่งว่ะเฮ้ย เสียใจด้วยครับ มีอะไรที่เราเก็บได้บ้างวะ ไอ้นี่คืออ๋อไม่ใช่เป็นปืนอื่น ดูปืนไม่ออกว่ะว่าเราอะใช้ปืนอะไรอยู่
Sectors are about to collapse.
เชื่อจะรู้ได้ไงวันเนี้ย ปืนไหนคือปืนไหน ไม่เจอคนด้วยเว้ยเหลืออีกสี่สิบเอ็ดคนครับ เชี่ย
The cooldown accelerator event is ending.
เกมแม่งเรืองแสง ไปหมด มีคนยิงกันแบบรอบทิศทางไปหมด เฮ้ยเชี่ยใครยิงวะในนั้น วู้เกือบตายครับ
Warning, watch out for collapsed sectors.
เชี่ยแตกแตกแตก <laughs> รอเปลี่ยนกระสุนแป๊บนึงดิเพื่อน แตก ไม่แตกวะ โอ้โหแตกเปล่าเพื่อนโอ้โห ลาก่อยครับ เฮ้ย ขอเพิ่มเลือดแป๊บ
Be aware of your location, contenders.
โอเย
Sectors are starting to collapse.
เราเก็บไปสองวะ <laughs> ไม่อยากจะเชื่อ ไหน ขอลองไปหาของดูซิ นี่ นี่คืออะไรเนี่ยระเบิด อยากอัพเลเวลปืนจัง ยังหาปืนเดิมไม่เจอ ความยากของเกมนี้ก็คือว่ามันเรืองแสงไปหมดนะครับ แล้วทุกอย่างมันก็เคลื่อนที่เคลื่อนไหวอะไรแบบเนี้ย มันทำให้เราไม่รู้ว่าอะไรคืออะไรกันแน่ แต่ได้ยินเสียงคนเดินนะเมื่อกี้ ไม่ใช่เสียงเท้าเราด้วย แถวนี้อ่ะ
Be alert, contenders.
หรือมันอยู่ ข้างบนวะ
A sector has collapsed.
แล้วไม่มีแผนที่ให้ดูด้วย ข้างนอกไม่มีนะครับ
The health kit event is about to start.
ขอยาแป๊บนึงนะเนาะ Thank you God ตรงนี้คือเป็นน้ำใช่ปะอ๋อ แต่เป็นน้ำปลอมเว้ย ว่ายน้ำไม่ได้นะครับ เชี่ย โดนอะไรวะเนี่ย
まだまだ。
จะบอกนะว่าเมื่อกี้คือ คือเราโดนน้ำดูดแล้วเลือดลด
The health kit event is ending.
Leave zone เราต้องออกจากตรงนี้ว่ะ อ๋อ จริงด้วย จริงด้วย เลือดลด เฮ้ย นี่ไง level up นะครับอือแล้วมันดู map ยังไงวะเนี่ย แล้วเราอยู่ไหนวะเนี่ย เราไม่อยู่โคตรไกล
Sectors are about to collapse.
ไม่เจอคนก็เรื่องหนึ่งเว้ย แต่ได้ยินเสียงปืนรอบๆ อ๋อ นั่นไง ว่าตาย What the fuck <laughs> อะไรวะเนี่ย คิวไปสองตัวว่ะ อยู่อันดับที่สิบเจ็ดนะครับ ก็ถือว่าไกลเหมือนกันสำหรับตาแรก เดี๋ยวลองดูอีกสักตาแล้วกัน โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่กับแมตช์ที่สองของเกม Hyperscape นะครับ เกมที่ต้องบอกว่าภาพเนี่ยเหมือนหนังเรื่อง Tron มากๆนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งเลยก็คือว่ามันเนี่ยพาให้เราปวดหัว <laughs> เฮ้ย อ๋อ เฮ้ย เมื่อกี้มีคนขึ้นไม่ได้แล้วว่ะ เราเห็นมันกระโดดสองทีนะครับ เฮ้ย Holy shit เราต้องขึ้นไปให้ได้ Oh my god Oh my god <laughs> ขึ้นยังไงวะเนี่ย ใช้จะปวดหัวกับนายแล้วนะ Hyperscape Hyperscape โอเค โอเค เฮ้ย เดี๋ยวหรือว่าเราต้อง นี่ไงล่ะ เราขึ้นได้แล้ววะในที่สุด <laughs> เราก็ขึ้นมาสู่จุดสูงสุดของตัวเกม Hyperscape ได้นะครับ อ่ะ ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอ่ะชอบภาพรวมของเกมมากนะครับ มันก็จะเป็นแบบเกมที่นีออนนีออนคล้ายๆสไตล์ TRON ที่เราก็ชอบหนังเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเวลาที่เข้าไปเล่นเนี่ยก็ค่อนข้างยากนะ ค่อนข้างลำบากเลยแหละ มันเล่นแปลกๆนะครับ ตอนนี้อยู่ตรง T-Loop นะครับ เดี๋ยวดูซิว่าเราเนี่ยจะไปลงตรงไหน เดี๋ยวรอดูก่อนว่าเวลาที่ลงไปปุ๊บ แล้ววงมันบีบตรงไหนบ้างนะครับ ไอจุดที่เป็นสีเหลืองๆนี่คือมีปืนทั้งหมดนะ ถ้าเข้าใจไม่ผิด โอเค ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะลงไปที่เดอะไลน์แล้วกัน หรือว่าลงตึกสีเหลืองๆดีวะ ตึกสีเหลืองๆแล้วกันเนาะ เอาใกล้ๆไว้ก่อนนะครับ ใครลงก่อนได้เปรียบเว้ย บอกเลย มีคนลงใกล้ๆเราปะวะ ไม่มี น่าจะไม่มีนะ เขาไปลงไกลกันหมดนะครับ ขอลงตึกใหญ่สีเหลืองนี้ มีคนลงข้างๆเราปะเนี่ย เอาจริงนะเกมนี้แม่งทำแบบให้เราอะระแวงไปหมดเลย เพราะทุกอย่างมันมีเสียงแล้วก็ทุกอย่างมันเคลื่อนที่ได้นะครับ มันรู้สึกแบบขยับตลอดเวลา
Just getting started. Arm.
หรือความจริงมันอาจจะเป็นเสียงเท้าเราเองก็ได้ แต่ว่าด้วยความที่เราไม่แน่ใจ
Always useful.
มา เปลี่ยนเป็นฮิวแล้วกันเนาะปุ๊บ เอส เอ็ม จี เหรอ เอานี่ดีกว่า เฮ้ย อ๋อ นี่มันเป็น skill อะ skill กระโดดชน skill แม่งเยอะไปหมด
Warning.
นี่
Sectors will soon be collapsing.
อีกห้าสิบเมตรนะครับ ไม่ใช่ห้าสิบดิแปดสิบดูเลขยังไงวะเนี่ย <laughs> มัวใช่ไหม ไปแล้ว เกมนี้สไลด์เร็วกว่าวิ่งเว้ย ดูดิ โอ้ย มีคนยิงครับ แต่ยิงตัวไหนไม่รู้ ยังไม่เห็นเลย หรือว่าเราจะเอาไอ้นี่ดีวะ
Just getting started.
เอา shotgun ก็น่าจะดีนะ กระสุนมันแชร์กันมั้งเนี่ย ถ้าเข้าใจไม่ผิด คือเหมือนเราเก็บกระสุนแค่แบบเดียวนะครับ ไม่ต้องไปหากระสุนหลายแบบ สิ่งที่เราต้องหาก็คือหาปืนที่เหมือน
Warning,
กัน
watch out for collapsed sectors.
เป็นยิงกันตรงไหนวะฮะเพื่อน ตรงนี้มีคนแตกหนึ่งคน
The supply crate event is about to start.
โอ้ยชิตข้างหลังวะ
Be aware of your location, contender.
โอ้ my god
Sectors are starting.
เฮ้ยแตกไหมโอ้ยแตกครับ แตกหนึ่งคน
twenty-five left.
เราได้ปืนเหมือนกับ ที่มันใช้เลย
We have twenty-five contenders left.
Five on the battlefield.
คืออะไรวะเนี่ย เฮ้ยวงบีบ เราต้องออกขวา ขอเวลาพี่แป๊บนึงครับ อย่าเพิ่งบีบ ขอเวลาแป๊บ แป๊บนึง <laughs> เอาเฮ้ย ทางตัน
The supply crate event is ending.
โอ้ shit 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 พ้นหรือยังครับ พ้นแล้ว สรุปก็คือเราควรจะใช้ปืนประเภท shotgun นะครับ เพราะว่าเราเนี่ยยิงไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ เฮ้ยมีคนยิงเราอะแม่งยิงจากทางไหนวะเนี่ย ยังมองไม่เห็นมันเลยอะ อยู่นั่น ใช่ปะ
A sector has collapsed.
นั่นไงนั่นไง เจอแล้วนะครับ ข้างล่าง อืม อุ้ยเจ็บไหมเล่าหึ เจ็บไหมเล่า เฮ้ยมันตั้งกำแพงปะ มันหนีโอ้โหหนีโคตรไวอะ อยู่ข้างบนนั้นใช่ไหมฮะ นี่แล้ว
Sectors are about to collapse.
แม่งอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โหเวียนหัวไปหมด <laughs> เวียนหัวไปหมด หายไปแล้ว โอ้โหไอ้กำแพงนี่มันปั่นว่ะมันปั่นมากเลยอะ โอ้แตก โอ้โห โอเคก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยยังไงเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็ใครอยากลองเล่น Hyperscape ก็หาโหลดมาเล่นได้นะครับมันเล่นฟรีนะ เอาละวันนี้เนี่ยเราต้องขอตัวลาไปก่อนครับคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ฝากกดติดตามช่องเราด้วยแล้วเจอกันบ๊ายบายขอบคุณมากครับสวัสดีครับ